สวัสดีค่ะ พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพามาเก็บต้นมอสไปใส่เอ่อ ต้นไม้กระถางต้นไม้ไปดูกันเลยค่ะ นี่มอสของเรานะ เราขออนุญาตขอเขาเนี่ยเพราะว่า นี่ ไปซื้อก็แพงเด้อค่ะเด้อเนี่ย
แปลกเห็ดดงเห็ดดำเห็ดอะไรก็ไม่มีเลย อืม มีเห็ดตรงนี้ก็มีได้ ป่าอย่างนี้มันน่าจะมีเนาะมันครบที่เดียวเนาะ มาหากินแถวนี้เลย
ขอต้นมอส ขอได้เด้อ เทวดาฟ้าดินจ๋า ขอต้นมอสเอาไปปลูก
อืม
เอาไปปลูกต้นไม้ไหมพี่น้องเห็นไหม นี่ นี่เขียวงามๆนี่เห็นไหม นี่อย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ นี่เต็มเลย เขาจะไปปลูกพี่น้องไปปลูกไอ้ ต้นอัน ต้นอันอันนี้เฮา ต้นที่เขาซื้อมาต้นไอ้ มอนทิล่านะ
ปลาบอกแบบตกช้า
นี่ เห็ดมันจะขึ้นกับต้นมอสแบบนี้นะเนี่ยต้นมอส
อืมปวดเที่ยวอีกแล้วค่อย
ว้าย อ่า จากที่เราได้มอสมานะคะ เห็นไหมเขามาใส่อัน เรามาใส่มอสเนี่ย ที่เขาเอามาจากไอ้ ป่าเห็ดนะ เห็นนะ อ่า เปิดเด้อเห็นนะได้แล้วค่ะ มอสแบบอ่า เอียงก็เอ่อต้น ต้นว่าน ซื้อว่านนี่ยังหนูเด้อข่อยจำซื้อบ่ได้ แล้วก็มาใส่มอสเห็นนะ กดมันเข้าไปเนี่ย อุ้ยดูสวยพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาลดนิดหน่อยนิดหน่อยเห็นนะ อ่าเดี๋ยวก็จะมาทำอีกอันนึงให้ดู อันนี้นะคะ อันนี้มันเป็นแบบว่า นะ เดี๋ยวเราน้ำออกก่อนนะ ถ้าเอามอสมามันสิได้เก็บน้ำพี่น้อง แนมเห็นบ่นี่ แล้วก็ อันที่ข่อยไปจิกมาในป่านั่นล่ะ <laughs> เอามาหลายโพดนี่ เนี่ยมอสเห็นไหมอันมันสิย้อนแสงหน่อยนึงเด้อพี่น้อง ได้อยู่เนาะนี่ ข่อยก็เอามาใส่เก็บ อันอิหยังก็มอสมันสิอมน้ำบ่แม่นเห็ดเกิดซะละเด้อ <laughs> เห็ดเกิดซะละ เอามาจากป่าเห็ดพี่น้อง เนี่ยเห็นไหม นี่ ได้หินจะก่อนเนาะพี่น้องตกแต่งข่อยตกแต่งบ่เป็นพี่น้องข่อยก็เลยเออลองเอามาอันอันนี้เบิ่งสินะ ได้อยู่นะเห็นไหม สวยค่ะ อันนี้คือต้นว่านของข่อยเนาะนี่ ตะแดนอันนี้คือต้นมอส ที่เราที่เราได้มาจากป่าเนาะค่ะ อันนี้เป็นกระถางดอกไม้ข่อยซื่อๆพี่น้องดอกอันอีหยังดอกข่อยก็บ่ฮู้มันกำลังเริ่มออกดอกเห็นบ่ ข่อยข่อยเอามาจากบ้านผู้เฒ่าข่อยเอามาเป็นก้านจังซี่แล้วข่อยก็มาปักลงดินสองก้านพี่น้องเกิดเป็นพุ่มบักใหญ่เห็นบ่ มีสองสีค่ะ เดี๋ยวข่อยสิลองเอามอสมาใส่เนาะ อันนี้ มอสเอามาจากป่านั่นล่ะ ก็เราก็ใส่เลย ข่อยก็ใส่ซื่อๆดอกพี่น้องใส่ให้มันแบบว่า ให้มันสวยงามซื่อๆนั่นล่ะ แล้วแล้วมอสมันก็สิช่วยอมน้ำสิแหม โอ้ยดอกอันนี้ข่อยหักเฮ็ดแห้งโพด ตั้งแต่ละพี่น้องหัก หักนี่เสียบซื่อๆก็เกิดเด้ เสียบไว้ซั่นนะ เสียบซื่อๆก็เกิดพี่น้อง เพราะว่าอัน เกิดง่ายมากข่อย บ่ได้ขโมยดอกข่อยก็ขอผู้เฒ่านี่ล่ะ ข่อยบอกว่าข่อยขออันอัน ดอกอันนี้เธอจักสองก้านนี่เด้อเพิ่นว่าเอาไปโลดเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ว่าเอาไปโลดดอกเพิ่นก็ยิ้มยิ้ม <laughs> ข่อยก็หยิบเอามานะเกิดเป็นพุ่มบักใหญ่มึงติล่ะ เนี่ย เอามาหลายโพด เอามาหลายโพดพี่น้องเดี๋ยวจะไป ไว้บัญญาได้เนี่ย เห็นไหม แล้วก็ เบาๆเดี๋ยวมันหัก อันข่อยอันอันนี้ไว้ซื่อดอกพี่น้องไว้ให้มันแบบว่า พื้นพื้นให้มันสวยงามซื่อๆจังซี้นะบ่ได้แบบว่ามี อิหยังดอก นี่แล้วก็รดน้ำปกติค่ะ อันคือมอสมันก็สิได้อมหญ้าแม่นบ่ล่ะอมอมน้ำบ่ผิดอมน้ำเนาะ เราไม่ได้ทำร้ายธรรมชาติเดี๋ยวเดี๋ยวที่เหลือข่อยสิเอาไปอั่นอันโรยข้างล่างที่อยู่ข้างล่าง สวนข้างล่างนี่นะ ผู้เฒ่าสิให้ข่อยบ่ เอาไปไว้แบบ คืออยู่อั่นคอนโดมันก็ลำบากเสียแล้วพี่น้องแล้วก็อยู่กับผู้เฒ่า เรื่องมากผู้เฒ่านี่ อันก็บ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้ จมกันเด้อ จมแป๊บหนึ่งพี่น้อง เสร็จแล้วเห็นไหม เดี๋ยวกดกดมาลงนิดนึงเพราะว่า ให้หากมันติดอันพื้นนะนี่เห็นนะเสร็จแล้วทะดานเห็นไหมสวย อันนี้เนาะไอ้ต้น อันนี้ข่อยพี่น้อง เราข่อยสิเอาอันต้นไอ้เนี่ย เป็นเป็นว่าน เป็นอะไรอหย่างก็เคยเนี่ย ต้นต้นนำโชค โชคบ่โชคเด้อว่าไป นี่ข่อยสิเอามาลงกระถาง ลองปลูกเบิ่งอะนะยายเล็กให้มาเนาะ นี่ ลองปลูกดูนะคะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดข่อยดวงดีเฮงๆข่อยก็สิได้หมาน อั่นกระถางนี่มันก็สิอยู่รอดปลอดภัยพี่น้อง ถ้าเกิดข่อยดวงบ่ดี เพราะว่าเมื่อกี้มันขึ้นหากน้อยนึงอะเนาะ ถ้าเกิดบ่เฮงก็ <laughs> นี่แล้วก็ค่อยสิใส่ อันนี้ลงไป อันนี้คือข่อยเอามาแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปเลยอย่างเงี้ยเห็นไหม เอารากมันลงข้างล่างนะมันสิได้เกิดข่อยเอามาหลายโพดเดี๋ยวข่อยสิเอาไปปล่อยข้างล่าง เห็ดข่อยสิได้กินข้างล่างนั่นน่ะ ตอนนั้นซะสวยค่ะ เห็นไหม กระถางนี้มีคุณค่าขึ้นมาเลยบ่ล่ะ แต่ตูดมันรั่ว ต้องหาอะไรรองเด้อแบบหนึ่งอีเมีย อันนี้เป็นผักสะระเนียไหนๆมันก็เอามาแล้วเนาะพี่น้อง เอามอสมันเข้าไปไหนเนี่ยเลี้ยงมอสเข้าไปก่อน ให้มอสมันอมน้ำอยู่ในนี้นะอาจจะมาดูผลงานว่ามันจะอยู่รอดหรือมันจะตาย เด้อ เอาเข้ามาแล้วก็เลี้ยงเขาหน่อยค่ะสะระแหน่มอส <laughs> เอ้ยสวยอ่ะ เห็นปะเอาปลูกอัน เฮาปลูกผักอันอิหยังก็ที่ว่าใส่ลาบแม่พี่น้องเอิ้นผักอิหยังนี่ข้อยบ่รู้ชื่อ ผัก ผักไอ้ ผักชีเลื่อยไหมอ่ะนี่ ได้กินอยู่เด้พี่น้องผักชีเลื่อย แน่เห็นไหมสวยเลยสะแดน ซอสซัมนี่ละคลิปนี้ก็ซัมนี่ละเด้อ ไปละบ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เด้อเดี๋ยวจะไปคอมเมนต์ดอกค่ะ อ่ามีอีกต้นหนึ่งค่ะ อันนี้ได้มาจากโรงเรียนแอลฟาน้อย ไหนเรามาลองปลูกสิ ว่ามันสิเกิดไหม อันนี้ได้มาจากโรงเรียนเอ่อหมาหน่อยเนาะพี่น้อง ไว้สิลองปลูกปลูกเล่นๆนี่ล่ะพี่น้อง เป็นว่านเนาะเป็นอัน เป็นว่านเขาเรียกว่าอะไรว่านเลื้อยเนี่ย มันหัก มันก็บ่ได้เชิงหักดอกพี่น้องข่อยอัน เพิ่นยังล่ะไอ้ ข่อยข่อยเว้าง่ายๆเถอะข่อยแอบหักของเขาแล้วล่ะ ข่อยบอกว่าข่อยขอแหน่เด้อว่าซั่นน่ะ แต่แอบนะแอบขโมย แอบขโมยลักของเขามา ก็ใส่มอสลงไปเนาะ มอสมาอีกแล้วมอสเนี่ย ข้างนอกข้างนอกฝนมันตกพอดีเลยนะ ข่อยเอามอสมาสองถุงพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวเจ้าไปอยู่ข้างล่าง อันนี้ส่วนที่ได้มาเห็นนะ ไปปลาเห็ดมากก็ได้ประโยชน์ตัวละบ่ได้เห็ดก็ได้อันนี้มาเนาะ มอสนะคะ ชาแดนนะ เห็นไหมเนี่ย เก็บขี้ไงมันออก นี่ อีกงัดนึงเดี๋ยวบ่อีกงัดนึงก็งัดนึง อันนี้เดี๋ยวไปปล่อยปล่อยลงข้างล่าง เห็นไหมเสร็จแล้วกระถางนี้มันจะเตี้ยหน่อยนึงเพราะว่าดินมันต่ำ แต่ว่าเรามาดูผลงานของเรานะคะว่า มันสีหลอดปลอดภัยบ่นะ